เห็นหรือเปล่า
Jag fryser i alla fall nu.
พี่น้อง โอ้ยตายตาย ปาด
Och det
พ่อปู่ข่อยพุ่นพ่อปู่แม่ย่าข่อยสุดยอดเด้พุ่น
Det här är bara sexhundra.
หกสิบกว่าปีแล้วกับญาติได้แล้ว
Det här är lillebrors
พวกเจ้าเห็นบ่พวกเบิ่งเบิ่งเพิ่นพุ่นเห็นพุ่นบ่ค่ะบ่สโนว์ ว้า
Nej, det var för att det var lätt.
มันเป็นหม่องคนมาเล่นสสกูตเตอร์สเก็ตสกี อันนี้เป็นเป็นอัน โทษด้วยค่ะเดี๋ยว
Bakom, bakom berget där.
อันนี้เป็นแม่น้ำดิจ้ะเนี่ยแม่น้ำดิพูนแม่น้ำเด้อค่ะ แม่น้ำแม่น้ำนะคะแม่น้ำ แม่น้ำเด้อค่ะบัดนี้มันหิมะมันไหลหิมะมันไหลน้ำก็เลยแข็งโตตุข่อยยืนอยู่เทิง น้ำแข็งดิเนี่ยเอ้ยเทิงเทิงน้ำแข็งค่ะ หิมะน้ำแข็งนี่แหละที่เขาว่าเป็นน้ำจนกลายเป็นหิมะนะคะเนี่ยพี่น้อง นะพี่โกนะ โอเค เห็นบ่ค่ะ
Vi går Norway nu.
ฮะ
Där borta i Norway.
ฮะ โนเวเด เหรอ อิซาเบลเก่ง
Här Bella. Igen med.
เนี่ยแต่พูดแต่ข่อยยืนอยุ่น ทั้งน้ำทั้งแม่น้ำด้วยค่ะเนี่ยตารางมันเป็นน้ำถ้ามัน แห้งแล้วหิมะว่ามีว่ามีหิมะแล้วมันนี่สิเป็นเวิงแม่น้ำเลย
Ja, det står på isen nu.
ที่ที่ที่บางที่เห็นบ่เจ้าเห็นฝรั่งที่เขามาตกปลาบ่เพิ่นมาเพิ่นมัน พากันมา
Det här är isen här, här under.
นี่ถ้า พากันมาท่องมาเที่ยวตกปลาใต้ น้ำเป็นหิมะอังสิเลยค่ะตกมันมี
Jag har så ont i ljumsken, jag kommer ju knappt åt av den där igen.
ปลาอยู่ใต้ น้ำ
Jag har haft det här med att paja för länge.
มันแม่นอีหลีบ่ใดข่อยมาเห็นแล้วโอ้ยหามเลย
Så jag kan ju knappt ta fatt
เอ้า
Jag får tänka, jag måste gå över på den sidan först.
พุ่น มีแต่หิมะโอ้ยจะมันมันงามบุ้ยบ่เสียเที่ยวจะมันงามคักงามเนี่ย น้องหนูนาไปเร็วๆหนูนาชอบไหมอ่ะ
Tog du aldrig? Ja, du har dragit ner.
หนูนาชอบเปล่า สู้ตายลูกใครก็ได้แม่เลย คนยังย่านข่อยตกรถอยู่มันก็บ่ตกหรอก
Ja, vi ska åka nu där.
อิซอิซาเบล
Det är det värt.
<laughs> สุดยอดเลยโอ้โอ้ข่อย
Så du är ett år gammal.
อืม
Vi drar nu.
โอ้ไปแล้วค่ะไปแล้วได้ค่ะไปแล้วไปแล้ว อ๋อป้าขึ้นรถกับป้าป้า
Mamma.